สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Windows 10 นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งเวลาปลุกนะครับ หรือว่าตั้งเวลาเพื่อทำอะไรสักอย่างนะครับ เมื่อถึงเวลาให้เจ้า Windows 10 เนี่ยเตือนเรานะครับผม โดยที่เราไม่ต้องลงแอป หรือว่าลงโปรแกรมอะไรเพิ่มด้วย วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เจ้าแว่นขยายมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้ ถ้าเกิดของใครไม่มีนะครับ ให้คลิกขวาตรงแถบด้านล่างตรงนี้ 1 ทีครับผม จากนั้นไปในส่วนของ Search ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Show Search Icon ตรงนี้ 1 ทีครับผม และมันก็จะขึ้นรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปได้เลย และในช่องตรงนี้ให้พิมพ์ไปว่า Alarm ครับผม เดี๋ยวผมจะแปะคำนี้ไว้ทางใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถก๊อปมาวางตรงนี้ได้เลย จากนั้นมันก็จะขึ้นเจ้าแอปตัวนี้หรือว่าโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ที่เป็นรูปนาฬิกาให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย แล้วเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงแถบด้านซ้ายนะครับ และกดไปที่คำว่า Alarm ชึบ และทางด้านขวามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้กดไปที่ Add an Alarm ปุ่มฟ้าๆตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ใส่เวลาที่เราต้องการจะตั้งให้เขาเตือนได้เลยครับผมในตัวอย่างผมจะตั้งเป็น PM นะครับชึบ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อให้เขาได้นะครับ ว่าเราจะตั้งปลุกเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้เขาทำซ้ำให้เราติ๊กถูกที่ช่องนี้ได้เลยครับผม แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าให้ซ้ำวันไหนบ้างนะครับ แบบนี้นะครับผมชึบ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 หรือว่าซ้ำแค่บางวันแบบนี้ แต่ในที่นี้ผมจะปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ใช้นะครับ จากนั้นในช่องต่อมานะครับ เราสามารถเลือกเสียงเพลงได้ครับผม ว่าเราต้องการให้เขาเตือนเราด้วยเสียงไหนนะครับ เมื่อเรากดขึ้นมาสามารถกดตรงที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อเล่นเสียงดูได้ครับผมแบบนี้ ถ้าเราชอบเสียงไหนนะครับ เราก็กดไปที่เสียงนั้นนะครับชึบเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ให้กดไปที่ปุ่มเซฟตรงนี้1ที แล้วเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ เจ้าเวลาตัวนี้นะครับที่เราตั้งไว้เนี่ยจะอิงกับเวลาที่อยู่บนเครื่องนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ เขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาพร้อมกับเสียงเพลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะปิดก็เพียงกดไปที่ Dismiss ตรงนี้1ทีนะครับชึบแล้วเขาก็จะปิดการเตือนไปนะครับผม แต่สำหรับของใครนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดอยู่อย่างนี้แล้วเราต้องการยกเลิกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ในส่วนของแถบฟ้าๆตรงนี้นะครับ ให้จิ้มลงไปได้เลยชึบให้มันขึ้นเป็นเทาๆแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเรายกเลิกอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับผม และถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแก้ไขแค่เวลานะครับ
Okay.
ก็ให้จิ้มลงไปได้เลย จากนั้นก็เปลี่ยนแปลงเวลาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดที่ปุ่มเซฟนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็แก้ไขเวลาเรียบร้อยแล้ว ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ